สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องใน10ในห้อยเกษตร Channel นะครับ ครับวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มา ดูนะครับเจ้าต้น Colocasia นะครับ yellow spahs นะครับ ซึ่ง ผมได้นำน้องมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็น่าจะเกิดปัญหานะครับ ซึ่งปัญหาที่ผมเจอนะครับ เจอ กับพวกต้นเจ้าโคโลคาเซียนะครับบ่อยมากก็คือ โรคใบหยิกงอนะครับ แล้วก็เหมือนใบไหม้นะครับ ใบเหมือนขึ้นสนิมครับ ครับวันนี้ผมก็เลยอยากทำคลิปนะครับ จะรักษาเขานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะครับ หรือว่าจะกลับดาว นะครับ ซึ่งผมสันนิษฐานเหมือนเดิมครับหลายๆคลิปที่ผมทำนะครับ คือ ถ้าอาการใบหยิกงอนะครับสันนิษฐานว่ารากเน่าหรือว่าหัวของเขาเน่านะครับ คือสาเหตุเกิดจาก เรารดน้ำ ชุ่มไปไหมหรือว่ามีเชื้อรานะครับ ติดเชื้อราจากดินที่เราปลูกนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับ ใบนะครับจะหยิกงอ นะครับ ตอนที่ผมได้มาใหม่ๆใบโคตรสวยเลยครับ อันนี้ผมก็ ตัดใบออกเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วน่าจะเกี่ยวกับระบบราก หรือว่าหัวเน่านะครับ น่าจะติดเชื้อรานะครับ ให้ดูใกล้ๆ ครับวันนี้ก็ จะพามา รื้อดูนะครับ รื้อดูเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขานะครับ ว่าจะรอดไหมนะครับ เจ้าบอนนาญี่ปุ่นนะครับ yellow spahs ครับ ซึ่งผมก็ได้มาพร้อมกับพวกบอนหูช้างนะครับ พวกออดิบด่างที่ผมทำชิปลงไปนะครับ แต่บอนนาญี่ปุ่นคือ ปัญหาเกิดนะครับ ปัญหาเกิดคือ น่าจะติดโรค ก็เลยการเจริญเติบโต ช้านะครับ เดี๋ยวผม ขึ้นรูปเปรียบเทียบไว้ให้ดูนะครับ ว่าได้มาตอนแรกกับตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา รื้อดูนะครับว่า ปัญหาเกิดจากอะไร แต่ผมสันนิษฐานว่า ไม่รากเน่าก็ หัวเน่านะครับ ติดเชื้อรา ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวลองมารื้อดูเลยนะครับว่า น้องมีสาเหตุอะไรนะครับ ที่ทำให้ ใบมีลักษณะแบบนี้นะครับ การเจริญเติบโต ช้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารื้อเลยครับ ดินก็ โป่งดีนะครับที่ผมทำ นะครับ นี่นะครับราก กล้องก็ไม่โฟกัสนะครับ เพื่อนพี่เห็นไหมครับราก นี่ปลายราก มีบางเส้นนะครับที่เน่า นี่ชัดเจนเลย นะครับ นี่จะให้ดูเส้นนี้นะครับ นี่นะครับเส้นนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ชัดเจนเลยนะครับ รากเน่าเป็นพวงเลย นะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับสีน้ำตาล นี่ เน่านะครับ ชัดเจนไหมครับ ส่วน ตัวโอ้โห ชัดเจนไหมครับเพื่อนครับ นี่นะครับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงนะครับบอนนาญี่ปุ่นนะครับ หรือ yellow spahs นะครับ หัวนะครับเน่าเลยครับ นี่ ดูผมจะบีบให้ดูนะครับเน่าไม่เน่า นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ หัวเน่านะครับ รากเน่า โอเคเรารู้สาเหตุแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา รักษาน้องกันนะครับ ต้องรอดแน่ๆครับ เพราะว่ารู้สาเหตุแล้วนะครับ แต่น้องก็มีหน่อนะครับ นี่มันมีหน่อแตกออกมาใหม่ นะครับ มีหน่อแตกมาใหม่หนึ่งหน่อ นะครับ รากบางส่วนก็ ดีนะครับรากบางส่วนก็ดี โอเคครับเรารู้สาเหตุแล้วนะครับเดี๋ยวผม จะนำ น้องนะครับทำความสะอาดล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ไปแช่ น้ำยาเร่งรากนะครับ ครับผมก็ได้ไปล้างทำความสะอาดนะครับ รากแล้วก็ หัวของน้องเขาแล้วนะครับ เป็นพี่ครับ นี่รากใหม่นะครับส่วนรากที่ เน่าผมได้ดึงออกหมดแล้วนะครับ นี่คือดูหัวของเขานะครับ เดี๋ยวผมก็ จะตัดออกนะครับแล้วก็ ทาปูนแดงนะครับเพื่อป้องกันเชื้อรา นะครับ นี่นะครับ ขูดๆออกนะครับที่เป็นราก มันเน่าแล้วครับเดี๋ยวเรามาทาปูนแดงนะครับไว้นะครับทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับรอให้ปูนแห้งนะครับค่อย นำลงไปปลูกนะครับ ครับปูนแดงก็มีคุณสมบัติที่การ ป้องกันเชื้อรานะครับ ครับแล้วก็ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะครับ ครับหลังจากที่ผ่านไปนะครับ 10-15 นาทีนะครับ ปูนก็ นะครับ ได้แห้งแล้วนะครับเพื่อนพี่ครับเดี๋ยวผมจะมาปลูก ลงกระถางกันเลยครับ ครับส่วนดินผมก็ได้ผสมไปแล้วนะครับ ก็ใช้ดินเก่าผสมด้วยนะครับ โอเค ผมจะใช้นะครับ ถ่านนะครับรอง ไว้ก้นกระถางนะครับกระถางขนาด6 นิ้ว นะครับ เดี๋ยวมาปลูกลงกระถางกันเลยครับ ดินลงไปก่อนครับ ครับ น้องลง ครับจัดรากให้ดีๆนะครับ นะครับต้องยัดให้แน่นนะครับ แค่นี้ครับเพื่อนๆพี่ครับ โอเคเราก็ได้รักษาเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอชมนะครับว่า จะมี ใบแตกออกมาใหม่นะครับหลอดใหม่ จะสมบูรณ์ไหมนะครับ เพราะว่าเราได้อนุบาลเขาแล้วนะครับรักษาเขาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเขาจะกลับมานะครับของเจ้า Colocasia yellow spahs นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมกันนะครับเพื่อนๆพี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เลี้ยง บอนนาญี่ปุ่นนะครับ หรือเจ้า Colocasia yellow spahs นะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง นายสิบนายห้อยเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ